อเล็กซานเดร์ กาม่า เปิดใจถึงฟอร์มกองหน้าคนใหม่วิลเลี่ยน ป๊อป อเล็กซานเดร์ กาม่า กุนซือใหญ่ชาวบราซิเลียนของสโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ได้เปิดใจถึงฟอร์มกองหน้าของทีมอย่างวิลเลี่ยน พ็อปว่า ผมมีความสุขที่ได้เห็นฟอร์มของพ็อป แต่นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากเขาอยู่แล้ว เราเข้าใจดีในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมา เขาย้ายมาด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ เขามีอาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งนั่นทำให้เสียโอกาสตรงนี้ไป แต่หลังจากที่เขาได้ทำการฝึกซ้อมอย่างหนักแล้ว และมีการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมได้มากยิ่งขึ้น และเมื่อทีมมีนักเตะคุณภาพเช่นนี้แล้ว ยิ่งทำให้ทีมเรามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มีการแข่งขันในทีมสูง ในการที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง และจะทำให้ทีมได้ผลประโยชน์จากการแข่งขันนี้ การที่ตอนนี้ทีมยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะ อยากให้ทีมไปพร้อมในช่วงหลังซะมากกว่า เพราะจะได้ไต่ระดับไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ทีมเราก็พร้อมสำหรับการแข่งขันอย่างมาก ผมคิดว่าจะสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก สำหรับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ได้ปล่อยผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมหลายคน ตั้งให้บัตตี้เฟอร์นันเดส อดิศักดิ์ไกรษร ชาริล ชัปปุย อดิสรพรหมรักษ์ และล่าสุด สารัช อยู่เย็น ซึ่งปัจจุบัน เมืองทองลงสนามไปแล้ว สี่ นัด ชนะ สอง แพ้ สอง เก็บได้ หก คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง และมีคิวลงสนามแมตช์รีสตาร์ท วันที่ สิบสอง กันยายน พบกับสุโขทัย เอฟซี